เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ วันนี้เป็นวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ ซึ่งบริเวณที่หลากับออนยืนอยู่นี้นะคะ ท่านผู้ชมก็จะเห็นได้ว่าทางด้านซ้ายมือของหลากับออนนี้ก็จะเป็นถนนบริเวณถนนทางเข้าหมู่บ้านราชธานีอโศกค่ะ
ค่ะ
ส่วนทางด้านขวามือของหลากับออนนี้นะคะ ก็จะเป็นระดับน้ำที่ท่วมสูงขึ้นมาค่ะ แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะท่วมสูงขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ คาดว่าในไม่กี่วันข้างหน้านี้ค่ะ ระดับน้ำนั้นก็จะท่วมสูงจนปิดถนนที่เราใช้สัญจรไปมาเส้นทางนี้เลยล่ะค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะขึ้นชื่อว่าหมู่บ้านราชธานีอโศกแล้วนะคะ ก็คงจะต้องโดนน้ำท่วมทุกปี ถ้าในปีนั้นไม่โดนน้ำท่วมแสดงว่าเป็นเรื่องที่ผิดปกติมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หมู่บ้านราชธานีอโศกของเรานั้น ท่านผู้ชมก็คงจะทราบกันแล้วนะคะว่าจะต้องประสบปัญหากับน้ำท่วมทุกปี ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ปกติแล้วล่ะค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งระดับน้ำที่ท่วมสูงในหมู่บ้านเรานะคะ ก็จะมีระดับสูงต่ำที่แตกต่างกันไปในแต่ละปีค่ะท่านผู้ชม
ในปีนี้เองหมู่บ้านเราก็มีน้ำมาเยือนเหมือนกับทุกปีนะคะ แต่ในปีนี้ระดับน้ำที่เพิ่มขึ้นในแต่ละวันนั้น ก็ได้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จนน่าตกใจเลยล่ะค่ะ โดยในระยะเวลา แปด วันที่ผ่านมา ตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบหก ถึงวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายน ระดับน้ำโดยรวมก็ได้เพิ่มขึ้นจากระดับน้ำปกติถึง สาม เมตร เก้าสิบ เซนติเมตรทีเดียวค่ะ ซึ่งเป็นสถิติน้ำขึ้นที่เร็วที่สุดในแต่ละปีที่ผ่านมาเลยทีเดียวนะคะ และจากผลกระทบที่ระดับน้ำได้ท่วมสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ทำให้เส้นทางบางเส้นทางในชุมชนนั้นไม่สามารถใช้สัญจรไปมาได้ตามปกติค่ะ อย่างเช่น เส้นทางในเขตสมณะที่น้ำท่วมจนไม่สามารถสัญจรไปมาได้ ทำให้ท่านสมณะต้องใช้เรือเป็นยานพาหนะในการสัญจรแทนรถจักรยานที่เคยใช้ปกติค่ะ
ที่จอดรถไม่มีที่ถนนไม่มีเดิน แถมยังต้นหมากรากไม้ที่อยู่หน้าเรือปลูกไว้กำลังออกดอกออกผลก็จมน้ำหมดการสัญจรทางบกที่เคยใช้รถใช้อะไรมันก็มันสะดวกกว่าทางเรือแน่นอนเพราะว่ามันไปมาง่ายแต่เมื่อน้ำท่วมเราก็มีเรือเล็กสำรองไว้เพื่อที่จะใช้งาน ถึงเวลาก็เอาออกมาใช้ก็เก็บรถแล้วก็พายมา การพายเรือแล้วก็เป็นกันอยู่แล้วแล้วเราก็ไม่ไม่ไม่กลัวไม่มีภัยอะไรอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น แม้แต่ลูกๆหลานๆเองเด็กๆก็หัดพายเรือกันอยู่แล้วเป็นกัน ว่ายน้ำก็เป็นไม่ต้องกลัว แล้วไม่มีอะไรน่ากลัว นอกจากว่าเออข้าวของที่เราจะเตรียมเก็บเท่านั้นแหละที่ห่วงใย นะนอกนั้นก็สบายๆไม่ทุกข์ไม่ร้อนอะไรเราไม่เดือดร้อนอะไรมากเหมือนกับบ้านอื่นเขาเขาเดือดร้อนเขาทุกข์ร้อนกันของพวกเรามันอยู่กันแบบธรรมชาติ จิตใจสบายอยู่แล้วเพราะเราปฏิบัติธรรมวางใจได้
ทางด้านผลผลิตของชุมชนเราซึ่งได้ปลูกไว้จำนวนมากเพื่อที่จะนำไปใช้ในเทศกาลอาหารเจนั้นก็ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมอย่างมากเลยค่ะ เช่น แปลงผักบุ้งและสวนฟักทอง รวมไปถึงสวนอื่นๆภายในชุมชนอีกด้วยค่ะ ในตอนนี้เราก็ต้องรีบเร่งช่วยกันเก็บผลผลิตเหล่านี้ก่อนที่น้ำจะท่วมจนผลผลิตได้รับความเสียหายค่ะ และจากการที่น้ำท่วมสูงขึ้นและสูงขึ้นเรื่อยๆ ก็ถึงเวลาที่ชุมชนเราจะได้ทำกิจกรรมสนุกๆแล้วค่ะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จะต้องทำทุกปีเวลาน้ำท่วม กิจกรรมที่ว่านี้ก็คือการขนของหนีน้ำนั่นเองค่ะ ในตอนนี้ไม่ว่าเราจะมองไปที่จุดไหนของชุมชน ก็จะเห็นภาพของชาวชุมชน นักเรียน หรือแม้แต่ท่านสมณะสิกขมาตุที่ต่างก็เร่งทำการขนย้ายสิ่งของต่างๆ ที่เป็นสมบัติของส่วนกลางย้ายขึ้นไปเก็บไว้ในที่ที่อยู่สูงค่ะ และจากการที่ระดับน้ำได้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนั้น จึงทำให้เราต้องเร่งทำการขนย้ายทั้งสิ่งของและย้ายรถต่างๆในชุมชน ไปไว้อย่างที่ที่น้ำจะไม่สามารถมาถึงได้ค่ะ ในเรื่องของการสัญจรภายในชุมชน ในตอนนี้เส้นทางหลายๆเส้นทางก็ใช้การไม่ได้ เนื่องจากน้ำได้ท่วมสูงจนปิดเส้นทางไปแล้ว รถยนต์ที่จะผ่านไปมาได้ก็มีแต่รถใหญ่เท่านั้น รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้ค่ะ
ตอนนี้ก็ถือว่าน้ำขึ้นเร็วมากที่ผ่านมาเนี่ยน้ำจะขึ้นช้าๆ คือมันจะตกนู่น เหนือเมืองอุบลไปใช่ไหม สุรินทร์ศรีสะเกษไปนนโคราช น้ำมันก็จะค่อยๆท่วม แต่นี่มันตกตกกับพื้นที่เลย แล้วมันก็จะน้ำจะขึ้นเร็วมากเลย นะมันก็จะเริ่ม ทางเข้าบ้านราชนะเริ่มตั้งแต่คำกลางจะขาดก่อนเลยเส้นแรกเลยทางเข้าบ้านราชมันมีอยู่สามทาง ทางคำกลางเส้นหนึ่ง ทางท่ากกเสียว กุดประขาวเส้นหนึ่ง อะไรอีกเส้นหนึ่งคือกุดระงม กุดระงมตอนนี้ขาดหมดทั้งสามทางแล้วตอนนี้รถเล็กเราเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยเราจะขนรถเล็กรถปิกอัพรถตู้ มอเตอร์ไซค์อะไรพวกนี้ขนออกไปไว้นอกหมู่บ้านหมดแล้ว
ขนไปไว้ที่ไหนเหรอคะ
ขนไปไว้ที่กุดระงมหมด กุดระงมก็จะมีหลายระดับก็จะไล่ไปเรื่อยแหละ ถ้ามันกุดระงมก็เอาไปน้ำตอนนี้ถึงไหนแล้วก็ไปตั้งเต็นท์ที่นั่นเอารถไปจอดที่นั่นถ้าน้ำขึ้นเราก็ย้ายขึ้นไปอีกย้ายขึ้นไปอีกเรื่อยๆพอน้ำขึ้นอีกระดับหนึ่งพอเรือวิ่งได้เราก็จะเลิกใช้รถ เพราะว่าเท่าที่ผ่านมาเรามีประสบการณ์รถที่วิ่ง น้ำในช่วงลงช่วงล่างอะไรมันจะพังหมด ไม่คุ้ม อันนี้พอนั้นใช้ได้แค่ระดับหนึ่งแค่นั้นเอง ถ้าน้ำขึ้นจน เรียกว่าถนนเส้นหน้าหมู่บ้านเนี่ย มันขึ้นพอเรือข้ามได้เนี่ยเราก็จะเริ่มใช้เรือนะ เนี่ยอีกแค่คงจะเป็นพรุ่งนี้คาดการณ์ว่ารถใหญ่ก็คงจะเลิกใช้ คงจะต้องใช้เรือ
อย่างไรก็ตามนะคะท่านผู้ชม ระดับน้ำจะเพิ่มขึ้นมากหรือน้อยลงแค่ไหน ก็ต้องขึ้นอยู่กับระดับน้ำฝนที่ตกลงมาค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ แล้วสิ่งที่ชุมชนเราพอจะทำได้ในตอนนี้นะคะ ก็คือการเตรียมตัวให้พร้อมรับกับสถานการณ์น้ำท่วมที่จะเกิดขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านกายและด้านใจนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปแล้วค่ะ ว่าชุมชนบ้านราชเรานั้น ถ้าปีไหนน้ำไม่ท่วม ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ผิดปกติเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะออนกับลาก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน อย่างไรก็ตามนะคะ เราก็จะมารายงานข่าวความคืบหน้าของระดับน้ำที่เพิ่มขึ้นในชุมชนราชธานีอโศกของเรา
ใช่แล้วค่ะ
ให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกนะคะ
ตอนนี้เราก็ลาไปเก็บของกันก่อนเนาะหนีน้ำท่วมแล้วค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ